สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สั่งพันธุ์ผักกะแยงผักขะแยงผักขะแยงอีสานบ้านเฮานี่เนาะค่ะเนาะ เวลาที่อ้อจะทำการถอน แล้วก็จัดส่งให้กับเพื่อนๆที่สั่งกันเข้ามา อ้อจะถอนแบบทั้งต้นและมีรากแบบนี้ด้วยนะ ให้เพื่อนๆเอาเป็นต้นแบบนี้ไปชำได้เลย ใครที่สนใจสั่งไม่มากขายให้เป็นกำ คำว่าหนึ่งกำก็คือสุดกำมืออ้อนี่แหละกำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ก็คือหนึ่งกรัม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเอาเยอะสั่งมาเป็นกิโลนะคะใครสนใจอยากจะได้พันธุ์ผักกระแยงไปปลูกปลูกเพื่อคลุมดินปลูกเพื่อขายปลูกเพื่อรับประทานปลูกเพื่ออะไรก็ตามแต่นะคะแซมผักขะแยงลงไปในร่องสวน อันนี้อันนี้เพิ่งตัดไปนะคะเพื่อนยังแตกมาไม่สูงยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะใครสนใจอยากจะได้พันธุ์ผักขะแยงศูนย์แปดเจ็ดค่ะเพื่อนๆหกศูนย์หกเก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์เก้า อังสราศูนย์เก้าค่ะเพื่อนๆจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ